อยู่นะครับ อันนี้ถังดักไขมันลูกค้านะครับ อ่า
ค่ะ
อ่า ปกติจะต้องมีไขมันออกมาจากรูนี้นะครับ
อืม
แต่ไม่มีไขมันออกมาในบ่อนี้เลย เชื่อว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่างล้างจานอยู่แค่นี้นะครับ
ค่ะ
โทษนะครับ ขออนุญาตอ่าด้านนี้อ่าโอเคครับลูกค้าอยู่ข้างหลัง แป๊บหนึ่งโอเคครับ อ่างล้างจานอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ระยะแค่นี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ระยะไม่เกินสามเมตรสำหรับความยาวที่พื้นนะอ่าแต่ว่าใต้ดินก็ลึกอยู่ประมาณสักสี่สิบเซนนะครับ แล้วจะเห็นว่าพื้นข้างหลังบ้านเนี่ยเขามีการทรุดจากตรงนี้ตำแหน่งนี้ลงไปเนี่ยประมาณสักเอ่อสิบเซน
ค่ะ
นะครับ การทรุดตัวลงไปจากขอบบ้านเดิมคือสิบเซนลงไปน่าจะท่อขาดใต้ดิน ทีนี้เนี่ยมีสองกรณีก็คือหนึ่งจะต้องเปิดทางตรงนี้ด้วยระบบ jet cleaning อันนี้ผมต้องเสนอ jet cleaning แล้วนะ ไม่ใช่ระบบทะลวงแล้วนะ
อืม ค่ะ
ล้างท่อเส้นนี้เพื่อจะไปดูว่าตำแหน่งที่ขาดมีปัญหามากน้อยขนาดไหน
อือฮึ
ขาดพอที่จะทำเป็นลานสไลเดอร์ให้เราได้ไหม
ค่ะ
หรือมันขาดแบบประเภทแบบยับเลย
ค่ะ
ต้องดูว่าเราสามารถจะซ่อมได้ไหม แต่ถ้ามันขาดอยู่แถวนี้ มันก็ยังพอซ่อมได้ แต่การซ่อมตรงนั้นก็จะต้องหนึ่งก็คือจะต้องขุดตรงนี้ให้หมด
อือฮึ
เราก็ต้องรื้อ อันนี้กรณีนั้นแต่เราจะเห็นชัดได้หรือไม่ได้นี่คืออยู่ที่เราต้องดูด้วยกล้อง
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีถังไขมันเนี่ยแล้วก็ถังไขมันเนี่ยเต็มไปด้วยไขมัน โอเคครับ ท่อเนี่ยไม่เสียแน่
อือฮึ
เพียงแค่บ่อถังแต่ไขมันมันเต็ม
อือฮึอือฮึ
แต่ตอนนี้คือจากที่คุณลูกค้าอยู่ที่นี่มากี่ปีครับ
ประมาณเจ็ดปีค่ะ
เจ็ดปีมันไม่ลงมานี่เลย มันมีแต่ดินครับเนี่ย มีแต่ดินครับเนี่ย เนี่ยไม่ใช่ไขมันครับ ดินทั้งนั้นครับ ดินที่เข้ามา อ่ะ เอ็ม เพราะฉะนั้นเจ็ดปี ถ้าเกิดว่ามันไม่ลงมาที่นี่ไขมันเจ็ดปี คุณลูกค้าล้างจานบ่อยไหมทุกวันเจ็ดปี
ก็ไม่ไม่ถึงกับทุกวันค่ะแต่ก็เอ่ออาทิตย์ละสองสามครั้งอยู่ค่ะ
อือหืออย่างน้อยมันก็ต้องมีไขมันบ้างแหละแต่นี่มันไม่เคยมีลงมาในนี้เลย
อืม
มันเป็นปัญหาที่ปัญหากลายเป็นปัญหาใหญ่ มันไม่ใช่แค่ท่อตัน
ค่ะ
เชื่อว่าหนึ่งท่อน่าจะขาด แต่จะขาดจากลักษณะไหนและจะซ่อมยังไง
อ่าฮะ
อันนี้อีกเรื่องหนึ่งครับผม
ค่ะ
คุณลูกค้าก็ไม่เคยเปิดล้างถูกไหม
ไม่เคยเปิดค่ะ
อือฮึเอาเดี๋ยวเอาไปฉายส่องลูกมีไหมอืมใช้กล้องใหญ่ไม่ได้ใช้กล้องเล็กยังติดเลย โอเคเป็นท่อสี่สิบห้าสองตัว ลงไปเป็นสี่สิบห้าสองตัว เอายิงเจ็ต ดูสิโอเคไหม
แล้วก็เรื่องตะแกรงตะแกรง
แอลแอล
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไม่ไม่ไม่เอาเอาตะแกรงส้มเอาตะแกรงตะแกรงนะตะแกรงฟ้าเดี๋ยวไปเอาตะแกรงฟ้า ดินเนอร์
มีคนถามว่าที่บ้านทำ
ไม่ทำกับข้าวแต่ว่าสั่งมาทานแล้วไม่ได้ล้างจาน
ก็ก็ล้างค่ะ
เหรอ นึกว่า แม่บ้านถุงพลาสติก
อืม
แบบประเภทกล่องโฟมอ่ะไม่ต้องล้าง
ค่ะ ค่ะ
อือแต่ก็มีไขมันนะ ตรงนี้มีไขมันอ่ะ มาดูได้นะยืนดูได้ สีเหลืองๆที่เห็นไขมันครับ
ค่ะ
เหมือนปูนเลยครับแข็งมาก
ดีนะคะ
เหมือนปูนเลยครับ
ค่ะ
ไขมันแข็งเป็นปูนนะครับ อืม
มันไปติดอยู่ตรงไหน หวังว่าจะไม่ลึกที่มันเคลื่อนใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับหวังว่าท่อคงไม่น่าจะขาดนะครับ
แสดงว่ามันไปแข็งอยู่แล้วไม่ลงมาตรง
มันไม่เคยลงมาเลยอะครับผม
เออแปลกมากอะทำไมอะ
นี่ถ้ามันจะลงมาในบ่อมาครับมันจะต้องเป็นเหลืองๆอย่างนี้ในบ่อ
อ่าอ่าค่ะ
เนี่ยครับไขมันออกมาครับ
คือมันแข็งมากจนมันไม่ออกมาอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับผมมันไม่ออกมาเลยครับ
อ่าขอโทษขอโทษค่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาอะไรนะ
มาดู
อ๋อ
<laughs> ลูกถ่ายให้แล้ว
อ่า
ก็คือมันแข็งแล้วมันก็เลยไม่ออกมาถึงนี้
ใช่ครับผมมันไม่ออกมาเจ็ดปีอะครับ
ความน่าจะเป็นที่มันแข็งในท่อมันคืออะไรคะเป็นเพราะเราไม่
คือผมไม่มั่นใจว่าห้องบ้านนี้เป็นบ้านตัวอย่างอะไรหรือเปล่ามีการใช้งานก่อนหน้านั้นที่คุณมาอยู่เปล่า
อ่าใช่ใช่เป็นบ้านตัวอย่างประมาณปีหนึ่ง
อ่าแล้วก็หยุดการใช้แบบแม่บ้านมาล้างจานแล้วก็หลังจากนั้นมาพอเคลียร์ถังปั๊บ ไม่เคยใช้งาน
ไม่ค่อยทำกับข้าวด้วย
แล้ว แล้วก็ของคุณไม่ได้ทำกับข้าวด้วยแล้วของเก่าที่เขาล้างอยู่เนี่ยมันแข็งตัวจะกลายเป็นเทียนเลย
อ่าอ่าค่ะ อืม
อ่า
โอเคค่ะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เคลื่อนต้องอะไรอย่างนี้ก็ก็เบาใจไป
เอออ่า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 
อ๋อเป็นบ้านตัวอย่าง
คือถ้าผมยิงอ่ะถ้ามันเคลื่อนเนี่ย
อ่าเป็นบ้านตัวอย่างประมาณปีกว่าค่ะ
คือมันจะต้องเป็นดิน มันจะต้องเป็นดิน
ค่ะ
ยิงออกมาต้องเป็นดิน
อืม เป็นโยนไป
มันแข็งอะครับแข็งมาก
ถ่ายรูปไป หัวลุง
อืม
อ่าวิดีโอแล้วกันเอาเลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูในช่องผมก็ได้เพราะว่าที่
ค่ะ พอมันเป็นบ้านตัวอย่างแล้วเขาใช้แล้วเขาก็หยุดไปสักพักแล้วพอเรามาใช้ต่อเราก็ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวมันก็เลยแข็งค้างอยู่
ใช่ ใช่ อืม ถูกต้อง
ตรงปลายถูกปะคะ
ถูกครับแล้วคุณเจ็ดปีแล้วคุณอยู่แบบว่าเหมือนกับไม่รู้เลยเรื่องอะไรเลยอ่ะ
ก็เลยบล็อก
แล้วมันไม่เคยไหลลงมาในนี้ด้วยไงเรื่องของประเด็น
อ่าอ่าค่ะใช่
มันจะต้องมีจุดที่แตก
อ่า
น้ำมันถึงออกไปได้
ค่ะค่ะ
คือถ้าใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่างูเหล็กหรือสปริงงูเหล็กเนี่ย
อืม
ถ้าแทงเข้าไปในโอกาสท่อจะขาดมันสูงเพราะสปริงมันแข็งมาก
ค่ะค่ะ
อืม
ตอนแรกก็นั่งดูเหมือนกันว่าคิดว่ามันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนี้แค่ว่าดึงตรงนี้ก็ได้แล้วก็เลยลองดู ต้องตรวจตามตรวจงาน
ถ้ามันจบมันจะต้องขึ้นไปตรงนู้นแล้วเราต้องได้ยินเสียง เอ็มตักเทลงถังก่อน หรือจะหรือเลยทีเดียว
ได้กินไก่
อันนี้คือการล้างการล้างมันก็คือการเริ่มใหม่
ผมว่าที่ลงโซนไว้ใส่ขยะประจำเลย
ใช่ใช่
ไม่น่าใช่ ได้ยินละ ไขมันไปอยู่ข้างล่างหมดเลยอ่ะ
ค่ะ
อืม
ที่มันไม่ตกไปก็คือมันแข็งอยู่ตรงนี้
มันแข็งอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ตรงนี้เข้าไปตั้งแต่คางเข้าไปเลย
มีอะไร ตัว
ก้อนใหญ่ เนี่ยยิง เฮ้ยเปิดน้ำเปิดน้ำเข้าบ้านเปิดน้ำใส่ยางน้ำเปิด
เทียนเลย
เป็นเทียน อ่าขึ้นมา อืม
โอ้แข็งมาก
แข็งครับแข็งมากเลยเดี๋ยวอ่ะไป อืม ยัง มา นี่ เข้าไปนี่ตรงนี้โล่งอ่ะเชิญไปดูกล้องครับ อ่า จากตรงนี้เข้าไป จากตรงคอเนี่ยเข้าไปนะครับประมาณสักฟุตหนึ่งนะครับก็จะเจอทางเลี้ยว
ค่ะ
นะครับเลี้ยวไป นะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยมันตันตั้งเห็นค่าสีดำไหม
อ่า
มันตันหมดทั้งเส้น
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ขึ้นแล้วก็ยกตัวขึ้นไปตอนนี้กล้องอยู่ในแนวนอนอยู่ข้างบน
ค่ะ
อ่าฮะท่อด้านเนี้ยมันแอนอยู่ครับน้ำน้ำคาอยู่ประมาณสักสามในสี่ท่อเออ สองในสามของสองในสามอ่ะ ประมาณ ครึ่งท่ออ่ะตีประมาณครึ่งท่อ
อืม
นะเพราะฉะนั้นการไหลเนี่ยมันจะไหลไม่ค่อยเต็มที่เวลาเราใช้งานเราเปิดน้ำให้เยอะๆหน่อย
ค่ะค่ะ
อืมอืมอืม
อ่า
ตะกอนจะได้ไม่ไปคาอยู่บนนั้น
ค่ะค่ะแสดงว่ามันน่าจะคาอยู่ประมาณช่วง
ใช่คาอยู่ก็คือตั้งแต่ช่วงที่ผมยิงเข้าไปเมื่อกี้แหละ
พอมันแห้งมันก็เลยแบบบล็อก
แห้งก็แข็งก็สูงขึ้นสูงขึ้น
โอเค
แต่ของคุณอ่ะมันไม่เคยลงมาเลยมันไม่ใช่ความผิดคุณมันเป็นความผิดตั้งแต่โครงการ ถูกไหม
ค่ะ
อืม โอเคพร้อม โอเคครับพร้อมสามสองหนึ่งไป อืม โอเค อ่ะโอเคครับผมเรียบร้อย
ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับงานนี้โอเคครับเรียบร้อยครับสำหรับงานนี้ก็ลูกค้านะเจ็ดปีอยู่มานะครับแต่ไขมันไม่เห็นนะในท่อเลยนะไม่ในถังก็ไม่เห็นนะฮะเห็นไหมว่ามันอยู่ในท่อแล้วก็ลูกค้าจริงๆแล้วลูกค้าไม่ได้ล้างจานครับแต่ปัญหาที่พบเลยก็คือบ้านนี้เป็นบ้านตัวอย่างได้มีการใช้งานภายในบ้านตัวอย่างมาก่อนที่ลูกค้าจะมาซื้ออยู่หลังจากนั้นเจ็ดปีลูกค้าใช้ ไขมันไม่มีไขมันใหม่นะครับในท่อส่องกล้องเข้าไปยังไม่มีไขมันเลยนะครับเป็นไขมันเก่าเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว นะครับวันนี้ออก จากเส้นนี้ไปแล้วนะครับอย่าลืมครับศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สาม ห้า หก แปดแก้ท่อตันช่างเอกยินดีให้บริการโอเค